ด้วยขอต่อได้ไหม สวยคูณ36ดอกนี้โอ้โหงามๆไปคูณสวยๆไปเลย60โอ้โห60คูณ110อะคิดดูสิ เพื่อนๆจัดไปงามๆครับดอกนี้ โอ้โหโอเคผมว่า กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นนะครับผมวันนี้มาพบกับผมไอ้ไมค์คิงคองเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาในเกม Chocolate Deluxe นะครับผมเกมของค่าย PG นะผมบอกเลยเกมนี้ตัวคูณโหดเอาเรื่องครับผมไปกันเลยดีกว่ามาวันนี้ผมมางบที่300 บาทนะขออนุญาตเริ่มต้นที่ bet 10 auto 10บุญล้างหน้าเสือก่อนนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเวลาผมมีเกมใหม่ๆเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมเกมนี้ scatter 3ตัวนะตอนนี้มาแล้ว2นะ มาสวยจัดดิครับดอกนี้มาแล้ว3ตัวรู้เรื่อง เอามาดูกันดีกว่าว่าเข้า free game เป็นยังไงนะครับผม10หมุน10ที10ฟรีนี้นะครับผม ไปกัน มาขอลั่นๆขอปังๆแล้วเกมนี้ผมบอกเลยว่าตัวคูณโหดจัด มันสุ่มตัวคูณให้นะผมเคยเจอสูงสุดที่60ดูที่จะได้ไปเท่าไหร่นะครับผม สวยโอ้โห ตัวคูณน้อยจัดนะมาต่อ ขอตัวคูณหนักๆเข้าให้หน่อยดิรู้เรื่องนะ มาหน่อยตัวคูณมาหน่อย ตัวคูณไม่มาก็น้อยไปตามระเบียบนะจ๊ะ มา สวยครับผมไหนกันมันต่อนั่นแหละติดไวแบบนี้รู้เรื่องครับผมติดไวไม่ว่าตัวคูณมาด้วยดี โหตัวคูณไม่มาแบบนี้เหงาจัด เหงาจัดนั่นแหละคูณ25ข้างบนไม่ได้มาไม่ติดโอ้โหไม่ติดมาเฉย ไปคูณ4หยอกโหเบาหยองนะตอนนี้เบาหยองอยู่เลย มาดีครับผมมาแล้วมาแล้วคุณเพิ่มดิคุณเพิ่มไปอีก10นั่นแหละครับผมเก็บไว้ก่อน มาดีครับผมคูณ14ไปดอกนี้จัดไปงามเบาๆก่อน280 บาท โอเคโอเครู้เรื่องนี่เนี่ยตัวคูณมาแล้วสะสมมาดิ มาดีครับแล้วเต็มหน้าเต็มจอแบบนี้ด้วยขอต่อได้ไหม สวยคูณ36ดอกนี้โอ้โหงามๆไปครับผม 1,116 บาท เอาดิคูณ36มาอีกคูณ15เอาดิครับผมบอกแล้วเกมนี้ตัวคูณโหดจัด มาดิมาดิ โหเสียดายยอดน้อยไปหน่อยนะ โหตัวคูณมาเป็นไงคูณ25แต่ไม่ได้ใช้โอ้โห โอเคถือว่าโอเคอยู่ออกไป 1,733 บาทขออนุญาตขยับเลยแล้วกันนะผมออินไปเลยกันที่เบ็ด50ขอหมุนเองสักทีดิ ขอหมุนเองสักทีดิมาไปกันต่อ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ดูที่จะเป็นยังไงนะผมขยับเวลาผมได้ผมจะไม่ย้ำที่เดิมนะผมบอกเลยผมจะขยับ bet ไปเรื่อยๆนะผม scatter 2ตัว3ตัวมาแล้ว เอาสิครับผมไป10ที10หมุน bet 50ขอตัวคูณโหดๆลั่นๆหน่อยเถอะ ไปกันยังไงครับ ตัวคูณมาหน่อยตัวคูณมาหน่อย ขอตัวคูณมาด้วยดิ โอ้โหเนี่ยนะตัวคูณหนักๆมาหน่อยสวยมีคูณ20โอ้โหคูณ20ไม่ติด โอ้โห ถ้าคูณ20เมื่อกี้มาด้วยนะรู้เรื่องครับผมเอาดิ เฮ้ย bet 50เล่นผมแล้ว50เล่นผมแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหนี่เป็นไงล่ะครับผมคูณ60ดอกนี้เอาดิ เอาดิเอาดิ สวยมาดิครับผมเริ่มมาเริ่มมาเอาให้ยับตัวคูณสวยๆไปเลย60โอ้โห60คูณ110อะคิดดูสิ เพื่อนๆจัดไปงามๆครับดอกนี้ 6,600 โอ้ยเป็นไง60คูณรู้เรื่องครับผมตัวคูณหนักจัดเลยนะแบบเกมนี้นะ ไปกันต่อที่สุดท้ายขออีกสักดอกดิ โอ้โหดอกเดียวเน้นๆจัดไปครับผมโอ้โหเป็นไงผมบอกแล้วเกมนี้ตัวคูณหนักจัดมาขอขยับอีกทีดิ มาสิ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไปกันต่อ เอ้ยตกเฉยเอาสิเอาสิ มากันต่อครับผมอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งท้อมา ขอลั่นๆหน่อยไม่เอาเสียแบบเมื่อกี้นะ ตัวคูณมาสะสมไปก่อนก็ได้โอ้ยคูณร้อยคูณร้อยเอาดิคูณร้อยเอาดิครับ โอ้เอาดิ60คูณ100จัดไปงามๆสวยไหลกันไป ไหลกันปุยลุยกันไปจ้าโอ้โหคูณ100ดอกนี้งามๆ1,506 15,600โอ้โหลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โหงามๆครับผมดอกเดียวอิ่มจัด ดอกเดียวอิ่มจัด ไปกันต่อตัวคูณมาสักหน่อยอะไรก็ได้โอ้โหอะไรก็ได้อะมันจะได้คูณ100ขึ้นไปทบด้วยนะ โอ้โหคูณ100รู้เรื่องครับผมดอกเดียว เสียวทั้งบางเอาดิ โอ้โหโอเคผมว่าผมบอกแค่นี้ดีกว่านะเพื่อนๆนะเล่นได้ต้องได้ถอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอยากร่ำอยากปังเหมือนผมนะลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะครับผมย้ำว่าปักหมุดเท่านั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายครับ